กรมกำลังพลทหารบกขอชี้แจงผลการดำเนินการตามนโยบายผู้บัญชาการทหารบกที่สำคัญในห้วงปีงบประมาณ 2562 ถึง 2563 ดังนี้ 1. การกำหนดความต้องการและการคัดสรรกำลังพล การปรับปรุงกระบวนการบริหารจัดการกำลังพลประเภทอาสาสมัครทหารพราน ผู้บัญชาการทหารบก กรุณาอนุมัติปรับปรุงกระบวนการบริหารจัดการกำลังพลประเภทอาสาสมัครทหารพรานให้สอดคล้องกับการปรับปรุงกระบวนการฝึกอาสาสมัครทหารพรานที่บรรจุใหม่ โดยมีการปรับปรุงตั้งแต่การรายงานการสูญเสีย การสอบคัดเลือก ตลอดจนระบบสารสนเทศด้านกำลังพล ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2563 ให้มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้น การปรับปรุงหลักเกณฑ์การพิจารณารอยสักสำหรับการสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนนายสิบและนายทหารประทวนของกองทัพบก ผู้บัญชาการทหารบกกรุณาอนุมัติปรับปรุงหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้ที่มีรอยสักในการสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนนายสิบและนายทหารประทวนของกองทัพบก โดยอนุโลมให้กับผู้ที่มีรอยสักในร่มผ้า ซึ่งมองไม่เห็นจากภายนอกเมื่อแต่งกายชุดกีฬา เพื่อเปิดโอกาสให้ทหารกองประจำการ รวมถึงทหารกองหนุนและบุคคลพลเรือนที่มีรอยสักสามารถบรรจุเข้ารับราชการได้ ทั้งนี้ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2563 การกำหนดโควต้าให้ทหารกองประจำการเข้ารับการศึกษาหลักสูตรส่งทางอากาศ และเข้าเป็นนักเรียนนายสิบผู้บัญชาการทหารบกกรุณาอนุมัติแนวทางในการส่งเสริมทหารกองประจำการได้มีโอกาสเข้ารับการศึกษาในหลักสูตรส่งทางอากาศ และเข้าเป็นนักเรียนนายสิบเหล่าทหารราบ โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีงบประมาณ 2563 ทั้งนี้เพื่อสร้างแรงจูงใจและแนวทางความก้าวหน้าในอาชีพให้กับทหารกองประจำการ และพัฒนาระบบทหารกองประจำการอาสาสมัครให้มีความเป็นรูปธรรม การปรับลดสัดส่วนการบรรจุทหารกองประจำการ ผู้บัญชาการทหารบกกรุณาอนุมัติแนวทางปรับการจัดหน่วยให้มีขนาดและโครงสร้างการจัดที่เหมาะสม และสอดคล้องกับสถานการณ์ โดยในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทหารกองประจำการนั้น ได้ปรับลดยอดการบรรจุทหารบริการให้เหลือ50%ของอัตราอนุมัติ และให้บรรจุทหารกองประจำการในหน่วยที่ใช้อัตราการจัดเฉพาะกิจได้ไม่เกิน70%ของอัตราเต็ม ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวจะทำให้ลดยอดการบรรจุทหารกองประจำการได้จำนวน 12,134 นาย การนำกำลังพลสำรองเข้าทำหน้าที่ทหารเป็นการชั่วคราว ผู้บัญชาการทหารบกกรุณาอนุมัติแผนการดำเนินการด้านกำลังพลเกี่ยวกับกำลังพลสำรองเข้าทำหน้าที่ทหารเป็นการชั่วคราวในกองทัพบกตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม โดยนำร่องในมณฑลทหารบกตั้งแต่ปีงบประมาณ 2563 ถึง 2567 ทั้งนี้ในปีงบประมาณ 2563 มีจำนวนกำลังพลสำรองเข้าทำหน้าที่ทหารเป็นการชั่วคราวทั้งสิ้น 228 นาย แบ่งเป็นนายทหารสัญญาบัตร 64 นาย และนายทหารประทวน 164 นาย ซึ่งได้รับการว่าจ้างเข้าปฏิบัติงานเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ 1 เมษายน 2563 2. การใช้และการควบคุมกำลังพล การกำหนดคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งเพิ่มเติม ผู้บัญชาการทหารบกกรุณาอนุมัติกำหนดคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งเพิ่มเติมในการปรับย้ายหรือแต่งตั้งผู้ที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้บังคับการกรมและผู้บังคับกองพันหรือเทียบเท่าในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความรู้และความแข็งแรงของร่างกายได้แก่การทดสอบร่างกายเพื่อความพร้อมรบหรือการทดสอบสมรรถภาพร่างกายประจำปีของกำลังพลแล้วแต่กรณีและการทดสอบภาษาอังกฤษโทอิคเพื่อคัดสรรกำลังพลที่มีความเหมาะสมในการดำรงตำแหน่งดังกล่าวต่อไป 3. การพัฒนากำลังพล การปรับปรุงรูปแบบและเกณฑ์การทดสอบสมรรถภาพร่างกายกำลังพลกองทัพบกผู้บัญชาการทหารบกกรุณาอนุมัติปรับปรุงหลักเกณฑ์การทดสอบสมรรถภาพร่างกายของกำลังพลให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้นโดยปรับปรุงเกณฑ์ผ่านขั้นต่ำสำหรับผู้บรรจุในหน่วยตามส่วนราชการต่างๆของกองทัพบกเช่นกำหนดให้ผู้บรรจุในหน่วยหรือตำแหน่งที่ได้รับเงินเพิ่มค่าฝ่าอันตรายต้องมีคะแนนเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า80%หรือผู้บรรจุในส่วนกำลังรบเหล่าทหารราบทหารม้าและทหารปืนใหญ่ต้องมีคะแนนเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า70%เป็นต้นรวมถึงการอนุมัติให้ใช้การทดสอบร่างกายเพื่อความพร้อมรบหรือ Army Combat Readiness Physical Test กับผู้บังคับหน่วยที่ปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยดำเนินกลยุทธ์ในส่วนกำลังรบจำนวน 6 ท่าซึ่งได้เริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วาระการปรับย้ายห้วงเมษายน 2563 ที่ผ่านมาการพัฒนาความรู้ภาษาอังกฤษของข้าราชการกองทัพบกผู้บัญชาการทหารบกกรุณาอนุมัติจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างกองทัพบกกับห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล Center for Professional Assessment ประเทศไทยเพื่อสร้างความร่วมมือในการดำเนินการทดสอบภาษาอังกฤษโดยใช้แบบทดสอบโทอิคในอัตราพิเศษสำหรับข้าราชการกองทัพบกและนำผลคะแนนโทอิคไปใช้ในการแต่งตั้งกำลังพลให้เหมาะสมกับตำแหน่งงานโดยเฉพาะตำแหน่งผู้บังคับหน่วยระดับกรมและระดับกองพันหรือเทียบเท่าเป็นต้น 4. การอนุรักษ์กำลังพลการจัดตั้งศูนย์ธำรงวินัยผู้บัญชาการทหารบกกรุณาอนุมัติแนวทางการดำเนินการต่อกำลังพลที่กระทำผิดวินัยทหารและประพฤติตนไม่เหมาะสมด้วยการจัดตั้งศูนย์ธำรงวินัยเพื่อให้ผู้ซึ่งได้รับการลงทัณฑ์แล้วเข้ารับการฝึกธำรงวินัยทั้งนี้ไม่ใช่เป็นการลงทัณฑ์เพิ่มเติมแต่เป็นการฟื้นฟูกำลังพลที่กระทำผิดให้มีวินัยที่ดีขึ้นการปรับปรุงการจัดสวัสดิการภายในกองทัพบกผู้บัญชาการทหารบกกรุณาอนุมัติปรับปรุงการจัดสวัสดิการภายในกองทัพบกให้ดำเนินการอย่างถูกต้องโปร่งใสเป็นไปตามระเบียบหลักเกณฑ์ที่กำหนดโดยจำแนกออกเป็นการจัดสวัสดิการภายในหน่วยและการจัดสวัสดิการในเชิงธุรกิจอย่างชัดเจนทั้งนี้มีการดำเนินการที่สำคัญในส่วนของการจัดสวัสดิการภายในหน่วยเช่นการจัดระเบียบการเข้าพักอาศัยในอาคารบ้านพักของทางราชการให้กำลังพลผู้มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์สูงสุดตามลำดับความเร่งด่วนและความจำเป็นการแสวงความร่วมมือกับธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนในการปรับปรุงพัฒนา เกี่ยวกับการบริหารกิจการออมทรัพย์ของกำลังพลในกองทัพบกหรือการปรับปรุงระบบการให้กู้เงินเพื่อการเคหสงเคราะห์ให้มีความรัดกุมและเหมาะสมมากยิ่งขึ้นส่วนการจัดสวัสดิการในเชิงธุรกิจมีการดำเนินการที่สำคัญเช่นการร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงโครงการจัดสวัสดิการในเชิงธุรกิจของกองทัพบกกับกรมธนารักษ์ตลอดจนการลงนามในสัญญาเช่าและค่าธรรมเนียมกับกรมธนารักษ์เรียบร้อยแล้วจำนวน4กิจการได้แก่สถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกสวนสนปฏิพัฒน์จำนวน3กิจการและสถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกมณฑลทหารบกที่37จำนวน1กิจการและอยู่ในระหว่างการพิจารณาร่วมกับกรมธนารักษ์เกี่ยวกับกิจการอื่นๆเช่นสนามม้าสนามมวยสนามกอล์ฟสถานีบริการน้ำมันเป็นต้น 5. การพ้นราชการการพัฒนาระบบปลดถ่ายกำลังพลผู้บัญชาการทหารบกกรุณาอนุมัติการพัฒนาระบบปลดถ่ายกำลังพลโดยจัดตั้งคณะกรรมการช่วยเหลือการพ้นจากราชการทั้งในระดับกองทัพบกและระดับมณฑลทหารบกโดยในระดับมณฑลทหารบกนั้นได้จัดทำข้อมูลคลังตำแหน่งงานประจำหน่วยเพื่อนำร่องในการช่วยเหลือทหารกองประจำการในการหาแหล่งงานที่เหมาะสมกับกำลังพลภายหลังจากการปลดจากกองประจำการเป็นทหารกองหนุนแล้วรวมทั้งเตรียมขยายผลกับกำลังพลประเภทอื่นๆต่อไปกรมกำลังพลทหารบกขอจบการชี้แจงเพียงเท่านี้